นี่คือทริปขี่รถซ้อนสองแบกของขึ้นภูทับเบิกของเราสองคนครับ เส้นทางที่ขึ้นภูทับเบิก ถนนหักศอกและค่อนข้างชันมากๆครับ รถของพวกเราขึ้นได้ด้วยเกียร์1และเกียร์2เท่านั้นครับ ถึงตอนนี้เจ้ากุนเชียงของเราก็ยังใจสู้อยู่ครับ เสียงลากเกียร์1ค่อนข้างโหยหวนทีเดียว ผมรู้สึกสงสารเจ้ากุนเชียงขึ้นมาเลยครับ จากนั้นเราจะไปกันต่อที่ถนนลอยฟ้าสันหลังมังกรบ้านนาสะอุ้ง เส้นทางชันไม่แพ้กัน แต่วิวสองข้างทางเห็นแล้วหายเหนื่อยกันเลยครับเพื่อนๆ